สวยมากเลยน้ำใส นี่นะ สต็อกในแต่ละวันนะครับ กรอบ แล้ว อยากกินเลย ครับก๋วยจั๊บนายอ้วนตรงนี้จะอยู่ตรงตลาดเก่านะครับอยู่ตรงตลาดเก่า อันนี้เป็นช่วงเวลาตอนเย็นของ เยาวราชนะครับช่วงเวลาตอนเย็นของเยาวราช ช่วงนี้คนอาจจะยังไม่เยอะนะแต่ว่า ร้านต่างๆเขาจัดแล้วล่ะเขาเตรียมตัวแล้วล่ะ เขาเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ปกติร้านก๋วยจั๊บนายอ้วนนี่จะคนเยอะมากๆเลยนะฮะคนเยอะมากๆอ่ะ จนต้องจองคิวนั่งกัน นะครับ เนี่ยร้านข้างหน้าเนี่ยประมาณ จะถึงแล้ว นะครับ เนี่ยแป๊บหนึ่งนะนี่ถึงแล้วนะครับ ร้านนี้นะฮะ นี่น่าจะเปิดจานแรกหรือเปล่านะเพราะว่าคนมานั่งแล้วคนสววัยสวนะครับเนี่ย น้ำใส ผมชอบมากเลยครับเนี่ยน้ำใสรสชาติแบบ ขึ้นจมูกนิดหนึ่งมีทั้ง อะไรพริกไทยร้อนพริกไทยนะครับเนี่ย นี่นะฮะสต็อกในแต่ละวันนะ ใครไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้กินนะถ้ามาร้านนี้ได้กินกันทุกคนนะ ตามคิวนิดนึง โหหอมมากเลย พี่กำลังตักให้ดูเลยนะเนี่ย เติมเรื่อยๆนะ เติมอยู่ไปพักอยู่หม้อนู่นนะฮะ นี่หมูกรอบค่อนข้างกรอบเลยทีเดียว นะ อันนี้จะเป็นหมูกรอบซึ่งเวลาหั่นนะ โชะโชะแบบดูเหมือนจะกรอบมากเลยนะฮะ ไม่ผิดหวังครับมาร้านนี้ก๋วยจั๊บอะ ตอนนี้มันกำลังเย็นอยู่เนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะคนจะเข้ามานะครับ หั่นแทบไม่ทันอะ จะวางไว้เป็นตับๆเลยนะฮะ ใครอยากกินเครื่องในมีตับมี เนื้อมีแล้วก็ที่สำคัญอันนี้น่าจะเป็น main course เรียกว่าเมนูเด็ดเลยก็คือหมูกรอบนะครับที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยว เพื่อใครที่ยังไม่รู้ไม่ทราบนะฮะอันนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อม้านะฮะสำหรับก๋วยจั๊บนายอ้วนก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะก๋วยจั๊บนายอ้วนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย คนกำลังเข้ามากินแต่ช่วงนี้เป็นวัยสวเข้ามากินเดี๋ยวประมาณสักทุ่มหนึ่งคนกำลังเดิน คนกำลังเดินเยาวราชเดี๋ยวก็มากินกันนะครับ เนื่องจากช่วงเย็นแล้วนะครับคนก็เริ่มเข้ามา ที่ร้านกันแล้วนะฮะตอนนี้ที่นั่งจะเต็มแล้วนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ อันนี้พี่เขาจะลวกเส้นแล้วนะครับจะดู ก่อนที่จะเป็นก๋วยจั๊บได้นี่ขั้นตอนหลายอย่างมาก อันนี้ก็ใส่ลงไป ค่อนข้างยุ่งนะครับช่วงนี้ คนเข้ามาเยอะแล้วนะครับ สวยมากเลยนะน้ำใส ดูหมูกรอบนะครับดูหมูกรอบ เห็นแล้วก็อยากกินเลย ผมซื้อมานะฮะ2 ถุง ก็ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็ มาทุกครั้งจำเป็นที่จะต้องซื้อทุกครั้งเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยนะ อันนี้พูดแบบไม่อายปากเลยนะครับพูดแบบ ไม่ได้ยกยอปอปั้นหรืออวยนะเพราะว่ามาที่นี่ก็ต้องกินต้องซื้อนะไม่พลาดที่จะซื้อร้าน ก๋วยจั๊บนายอ้วนนะครับตรงนี้นะฮะตรงตลาดเก่า นะครับ ใครที่คิดถึงบรรยากาศเยาวราชนะครับก๋วยจั๊บนายอ้วนก็ มา ลองชิมดูนะว่าเขามีที่เดียวในเยาวราชกับอีกที่หนึ่งสวนมะลิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับก็ มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อใครอยากกินอยากอะไรนะฮะกระตุ้นต่อมอารมณ์แล้วกันกระต่อมน้ำลายนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับที่ เข้ามาดูในช่องนี้ขอบคุณครับที่เข้ามากด Subscribe ในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ